สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ ก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ จะมาปลูกพีนัทบัตเตอร์นะครับ หรือต้นเนยถั่วนะครับ ที่อนุบาลในแก้วไว้นะครับ ชุดนี้ได้โดนหนอนกินไป จนใบ หมดเลยนะครับ แล้วอันนี้แตกใบมาใหม่แล้วนะครับ รากก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เขาทนมากนะครับ รากก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้นงามดีนะครับ ก็เป็น พีนัทบัตเตอร์ของพี่ต้อมชฎาพรนะครับ ที่ได้แบ่งปันมานะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ตอนนั้นที่ได้ชำในแก้วนะครับ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ แต่เขาทนมากนะครับ กระถางก็เป็น กระถาง 8 นิ้วนะครับ รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะครับ ส่วนวัสดุปลูกนะครับ เพราะว่านี้จะไม่ได้ผสมดินนะครับ ใช้ใบไม้ผุนะครับ แล้วก็ แหนแดงนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ นิดนึงนะครับ ประมาณ 3 กำมือนะครับ แล้วก็ เป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ แล้วก็จะมีแหนแดงนะครับ แหนแดงกับใบไม้ผุอย่างละส่วนนะครับ อย่างละส่วนโดยประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวจะผสม ก่อนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดก็จะผสมไปด้วยกันเลยนะครับ แหนแดงสดก็สามารถใส่สดๆได้เลยนะครับ หรือจะเอาไปคลุม หน้าดินได้นะครับ เขาจะย่อยสลายเร็วนะครับ มีไนโตรเจนสูงถึง 4.6 ถึง 5% นะครับ โปรตีนสูงถึงประมาณ 30% นะครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ทำปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับ ก็จะผสมเข้ากันเลยนะครับ ก็จะมีเศษไม้ด้วยนะครับ เศษไม้ผุใบไม้ผุนะครับ ที่ไปโกยมานะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เสียงรถจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ติดริมถนนนะครับ ลองก้นนิดนึงก่อนนะครับ ก็จะบีบแก้วให้หลวมๆนิดนึงนะครับ ลากโผล่ก้นแก้วเลยนะครับ สรุปว่าไม่ออกนะครับ รากเดินดีนะครับ รากไม่ค่อยลงข้างล่างนะครับ แต่จะอยู่ข้างบนเยอะเลยนะครับ รากเดินดีเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้แก้วดำเลยมองไม่เห็นนะครับ ถึงว่าใบของงามดีนะครับ เดี๋ยว ขยายรากนิดนึงนะครับ เขาจะได้ โอ้ยรากเดินดีมากเลยนะครับ ทนมากเลยนะครับ พีนัทบัตเตอร์ ขยายรากนะครับ เดี๋ยวจะได้ รากจะได้เดินดีๆนะครับ มันมีตะไคร่ครับ เลยมองไม่เห็นนะครับ ก็จะแผ่ราก นิดนึงนะครับ กระจายรากนะครับเดี๋ยวจะได้ รากจะได้พุ่งเร็วๆนะครับ ก็กดขอบเบาๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากหักนะครับ แล้วก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็ใส่วัสดุปลูกอีกรอบนึงนะครับ กดขอบๆอีกนะครับ เดี๋ยวต้นจะได้ไม่ล้มนะครับ เดี๋ยวคงต้องหาไม้มาปักนะครับเพราะว่า โดนลมเดี๋ยวโยกนะครับ เดี๋ยวรากขาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้น ลองก้นก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหรากเดินดีมากเลยนะครับ ถึงว่านะครับต้นได้งาม รากแข็งแรงมากนะครับ ก็ขยายรากเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้พุ่งเร็วๆนะครับ ก็วางให้อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ปิดด้วยวัสดุปลูกนะครับ ผมจะไม่ได้เรียกดินนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากจะมีแต่ใบไม้แล้วก็แหนแดงนะครับ จะเรียกวัสดุปลูกแทนนะครับ แล้วก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ปิดด้วยวัสดุปลูกอีกครั้งนะครับ กดขอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้แน่นๆนะครับ เดี๋ยวเติมอันนี้อีกนิดนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ